แตกแตกแขนงความคิดของเขาได้หลากหลายเลยค่ะอย่างมัดย้อมเนี่ยเขาดูจากมัดจากผ้าจากเสื้อยืดธรรมดามัดแล้วจะกระจายออกเป็นสีนะคะเขาก็คิดว่าเออป่านของเราเนี่ยถ้าออกมามัดเนี่ยก็ ก็ก็เหมือนที่เขาคิด
แม้จะเป็นการมัดย้อมแบบใหม่ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น คือการย้อมด้วยสีเคมีทำให้เกิดปัญหาน้ำทิ้งจากสีย้อม อีกทั้งวัสดุเหลือใช้ เส้นใยที่หัก เศษจากการลอกเส้นใย ทีมงานวิจัยกำลังคิดค้นเพื่อหาวิธีการที่เหมาะสม และชาวบ้านสามารถนำไปใช้ได้
อยากจะให้มาเอ่อ ออกแบบเรื่องเส้นใยที่เราลูดลูดทิ้งนะคะที่เป็นกองกองสีขาวแล้วก็เป็นเป็น เศษของเยื่อ น่าจะทำมาเป็นกระดาษได้แล้วก็ เส้นเส้นใยของป่านที่สางออกมาแล้วเนี่ยน่าจะทำเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ว่า จากใยธรรมชาติไปห่อ ดอกไม้หรืออะไรเนี่ยค่ะทำคือเรามีรูปแบบที่หลากหลาย
ก็คือตรงนี้ต้องต้องเรียนว่าขณะนี้ยังยังดำเนินการอยู่แต่ไม่สำเร็จนะคะ ก็ก็อย่างที่เรียนว่ามีมีท่านผู้ใหญ่ของกระทรวงวิทยาศาสตร์นี้ได้ให้ ความกรุณาไปเยี่ยมชมแล้วก็ฝากมหาวิทยาลัยไว้ หลายเรื่องนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือ จะมีเศษป่านศรนารายณ์ที่เหลือจากการขูดป่านหรือที่เราเรียกว่าการแยกเส้นใยป่านเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรคือขณะนี้เราก็ของงบประมาณของเครือข่ายอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างนะคะก็คือได้รับอนุมัติงบประมาณมาแล้วให้ทำในเรื่องของ การทำกระดาษจากป่านศรนารายณ์เพื่อเพื่อลด ลดในในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะก็คือทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มในขณะเดียวกันเนี่ยก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการขูดป่านหรือการแยกเส้นใยป่านเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เหลือใช้แล้วก็เกิดการส่งกลิ่นนะคะแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเสียเนี่ยเราก็ จะทำตรงนี้เนี่ยโดยนำเอาเศษป่านศรนารายณ์เนี่ยไปผสมกับเส้นใยชนิดอื่นนะคะแล้วก็นำมาทำเป็นกระดาษโดยที่ทางชุมชนเนี่ยก็มีความต้องการเพิ่มเติมว่าเขามีผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยแต่บรรจุภัณฑ์ก็ยังใช้ถุงพลาสติกอยู่เลยเนี่ยเขาอยากจะใช้เป็นถุงกระดาษโดยที่ในตัวถุงกระดาษเนี่ยมีส่วนผสมของป่านศรนารายณ์อยู่ด้วยมันก็จะสามารถสื่อถึงเอกลักษณ์ของชุมชนได้อันนี้คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือเวลาที่เราสัมผัสกับตัวป่านศรนารายณ์เนี่ย สุภาพสตรีก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ไม่อยากจะใช้กระเป๋า นะคะเมื่อตัวเองสวมใส่ผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายที่มีราคาแพงเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าความระคายเคืองของป่านศรนารายณ์ยังคงมีอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นักวิจัยต้องคิดค้นว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ เส้นป่านศรนารายณ์นี่มีความนุ่มตัวลงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาต่อยอดก็คือการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่นอกเหนือจากการเป็นเครื่องประดับตกแต่งของสตรีหรือของบุรุษเนี่ยไปเป็นเครื่องใช้ในบ้านยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นที่ใส่เสื้อผ้าหรือว่าของประดับที่อยู่กับโต๊ะรับแขกโดยที่ให้ให้ป่านศรนารายณ์นั้นเนี่ยไม่สัมผัสกับร่างกายของผู้ที่ใช้
คุณผู้ชมครับเมื่อเราใช้เทคนิคและก็เทคโนโลยีใหม่ๆในกระบวนการผลิตแล้วนะครับก็จะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อส่งออกไปท้องตลาดแล้วทำให้ผู้บริโภคนั้นมีความพอใจมากขึ้นอย่างแน่นอนแต่ทีมนักวิจัยของเราไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับยังคงเดินหน้าต่อไปในการคิดค้นหาวิธีในการพัฒนาเส้นใยป่านศรนารายณ์เพื่อให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ สำหรับช่วงรอบรั้วกระทรวงวิทย์วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถาบันมาตรวิทยาซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจถึงบทบาทของหน่วยงานนี้แต่ก็บอกได้เลยครับว่าในชีวิตประจำวันของเรามาตรวิทยาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากเลยทีเดียว
เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการชั่ง ตวงวัด หรือการชั่งน้ำหนักของสิ่งต่างๆ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวัน การชั่งได้ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานของความถูกต้อง เที่ยงตรง แม่นยำ สามารถนำไปอ้างอิงได้ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ภายใต้การดูแลของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงเป็นองค์กรของประเทศในการพัฒนาระบบมาตรวิทยาของชาติ ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล โดยเป็นนกลไกสำคัญในการเข้าไปมีบทบาทต่อการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศ เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างความถูกต้องในมาตรฐานการชั่งตวงวัดในทุกๆกิจกรรมทางการค้า เพื่อไม่ให้ถูกเอาเปรียบ พร้อมทั้งถ่ายทอดความรู้ ความถูกต้องด้านการวัด และองค์ความรู้ด้านมาตรวิทยาให้แก่สังคมไทย
การวัดเนี่ยจะถูกไม่ถูกเนี่ย เราต้องเทียบเครื่องมือนั้นกับมาตรฐาน จริงไหมครับ ถ้าเครื่องวัดไม่ได้มาตรฐานไม่ได้สอบเทียบกับมาตรฐานมันก็ไม่น่าเชื่อถือ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมาตรฐาน ที่มาสอบเทียบกับเครื่องมือนั้น มันไม่มาตรฐานที่เป็นสากลมันก็ไม่น่าเชื่อถือสำหรับสากลเหมือนกัน มันก็เลยมีประเด็นขึ้นมาว่า ถ้าจะทำให้เครื่องมือวัด ได้รับการสอบเทียบเนี่ย ในประเทศก็มีเครื่องมือเยอะแยะเลย มันก็ต้องการมาตรฐานจำนวนหนึ่งนะ มันก็เลย ถ้ามาตรฐานหลายๆตัวเนี่ย มันก็ต้องมีมาตรฐานที่เหนือกว่านั้นมาคุมอีกทีหนึ่ง จริงไหมครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะทำอะไรให้มันเหมือนกันได้ทุกอย่างได้ ต่างกันนะเป็นธรรมชาติเลยนะ ดังนั้นก็เลยต้องมีมาตรฐานระดับเหนือขึ้นไปสถาบันมาตรวิทยาก็จะ มีและรักษาไว้มาตรฐานสูงสุดของประเทศมีชุดเดียว หลังจากนั้นก็จะ เขาเรียกว่าถ่ายทอดค่าหรือสอบเทียบค่ามาตรฐานเราเนี่ยให้กับมาตรฐานพวกรองๆกระจายไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มาตรฐานทั่วทั่วประเทศเหล่านั้นก็จะไปสอบเทียบไปเครื่องมืออีกทีหนึ่ง
แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าความถูกต้องแม่นยำของการวัด ทั้งการวัดน้ำหนัก การวัดเวลา การวัดทางไฟฟ้า การวัดทางอุณหภูมิ และการวัดทางเคมีและชีวภาพ จะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศนั้นๆ ประชาชนภายในประเทศไม่ถูกเอาเปรียบ หรือไม่ได้รับความคุ้มครองสิทธิ์ แต่ก็ดูเหมือนว่าคนไทยจะยังไม่ได้รับการคุ้มครองจากสิทธิอันชอบธรรมนี้
ผู้ผลิตสินค้าเนี่ยนะครับ ก็พยายามจะผลิตให้ดีที่สุดนะเพื่อให้ตรงกับความต้องการลูกค้า ถ้าลูกค้าพอใจ นะ การค้าก็ดีนะครับ ทีนี้หัวใจมันอยู่ที่ว่า ต้องตรงตามความต้องการลูกค้า แล้วก็ต้องตรงกับกฎระเบียบ ของประเทศ ที่นำเข้าด้วยหรือในประเทศก็ต้องเป็นหน่วยงานที่ควบคุมสินค้านั้น ต้องสองอย่างนะครับ เพื่อจะให้ได้ตามคุณสมบัตินี้เนี่ยมันก็ต้องผ่าน มาตรฐานหลายอย่าง นะ อย่างในกรณีของในประเทศก็จะมีหน่วยงานที่กำหนดมาตรฐานว่าสินค้าแต่ละอย่างจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร นะต้องมีขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ นะจะต้องทนความร้อนได้เท่าไหร่กระแสรั่วไหลได้เท่าไหร่ นะ ถ้าทำไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย ถ้าในเรื่องของขนาดน้ำหนักก็อาจจะทำให้ลูกค้าเสียประโยชน์ เป็นการสร้างความไม่เป็นธรรมให้แก่ผู้บริโภค
ซึ่งก็คงเป็นหน้าที่หลักของสถาบันมาตรวิทยาที่จะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับคนไทยให้ตระหนักถึงความสำคัญของมาตรวิทยาเพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับสังคมไทยและสังคมโลก
ถ้าผู้บริโภคเนี่ย สนใจ และระมัดระวัง ในการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพนะ ที่ผ่านการวัดการตรวจสอบ การทดสอบที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย เขาก็จะมีการเลือกซื้อ ใช่ไหมเมื่อมีการเลือกซื้อแล้วมันก็จะทำให้ เขาได้ประโยชน์ละ เขาก็จะได้สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเขามากที่สุดเกิดความเป็นธรรมแล้วก็ปลอดภัย ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการทำให้ผู้ผลิตผู้ค้าเนี่ยมีความระมัดระวังทำให้สินค้าบริการนั้น ตรงตามความประสงค์และเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคมากขึ้นเพราะฉะนั้น เพียงแต่เข้าใจว่าการวัดนั้น ถ้าเครื่องมือวัด ไม่ได้รับการสอบเทียบกับมาตรฐาน ก็จะทำให้การวัดผิดพลาด การทดสอบผิดพลาดได้สินค้าที่ไม่ได้คุณภาพที่ต้องการ นะเราก็จะเสียประโยชน์
คำตอบ ปัจจุบันกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีอายุครบ สามสิบ ปี
คุณผู้ชมครับก้าวต่อไปของการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยก็คือการพัฒนาให้สินค้านั้นมีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมครับเรื่องวิทย์คิดให้ง่ายก็ได้นะครับกลับมาพบกับผมและรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งทาง เอ็น บี ที แห่งนี้สวัสดีครับ